ครับผมวันนี้เราจะมา จัดทรง ช่วงหน้ารถนะครับ ให้มันต่ำลงอีกสักประมาณหนึ่งนิ้วนะครับผม ตอนนี้เราก็มาดูโช้คเรานะครับ ถอดออกมาจากรถแล้วนะครับ ก็ขนาดความยาวนะครับ อีกด้านหนึ่งใส่ไปแล้วนะครับ หนึ่งนิ้ว อีกด้านหนึ่งยังไม่ใส่นะครับ เราก็ใส่จะใส่ตัวสปริง ที่เราสั่งมานะครับ ใส่เข้าไปที่ตัวลูกสูบโช้คด้านในนะครับ เอาไว้ลองนะครับ ก็ตอนนี้เราใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองข้าง ก็เสมอกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กับตัวรถกันเลยครับ เราใส่กับตัวรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ต่ำลงมาอีกประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ทรงถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะครับว่า ทรงหน้าและท้ายนะครับ จะสวยหรือเปล่านะครับ ในส่วนท้ายนะครับ เราใส่โช้ค วาย เอส เอส นะครับ สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ